สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการครับ
สวัสดีครับผม
อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อเช้าเนาะแบบว่า วันนี้นะครับอ๋อต้องบอกว่าวันนี้ที่เท่าไหร่ <laughs> 27 นะครับมิถุนายนนะครับ 2020 เนาะวันนี้ก็ทางเพจ Titang นะครับ ได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเนาะจัดโดย มูลนิธินะครับ เครือข่ายสถานะบุคคลเนาะก็จะเป็นการอัปเดตเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันว่าแรงงานแล้วก็ทั้งแรงงานแล้วก็พี่น้องที่ไม่มีบัตรไม่มีสัญชาตินะครับ วันนี้ก็เราไม่มีเวลาเข้าออฟฟิศนะครับ ก็จะขอไลฟ์สดกันในรถแบบนี้เลยนะฮะผมได้ยินไหมครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วช่วยกดคอมเมนต์ด้วยว่าได้ยินชัดหรือเปล่าเนาะ มีไฟให้ด้วยเว้ย
<laughs> ทำไฟทำไฟ
ทำไฟกันอย่างนี้เลยเนาะโอเคโอเคนะเห็นนะชัดเจนนะครับ
โอเค ชัดเจน
ได้ยินนะใครไม่ได้ยินเดี๋ยวคอมเมนต์บอกด้วยเนาะ ก็เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็หลายคนสงสัยนะครับว่าเด็กกลุ่ม G ปัจจุบันนั้นถึงไหนแล้วนะครับ นักเรียนกลุ่ม G ก็คือเด็กกลุ่มที่เข้ามาแล้วไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับ ไม่มีบัตร ไม่มีพาสปอร์ต ไม่มีเลขประจำตัวนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบการศึกษาเนาะเข้าเรียนในโรงเรียนนะครับ
โอเค
เชิญเปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับผม
โอเคก็ลูกอ่อนกลุ่มจี้เนี่ยค่ะเนาะก็ตี ความหมายของกลุ่มจี้เนี่ยก็หมายถึงว่า ลูกอ่อนที่เขา มาแล้วก็ไปมีวัดไปมีไหว เฮเมียวนะคะนำไปขึ้น มาว่าพาสปอร์ตผู้ติดตามที่ไหนในค่ะเนาะนำไปขึ้นอะไรขึ้นในค่ะเนาะ วัดกูเมียวเมียวไปมีเนี่ยค่ะแต่เฮียนอยู่ในห้องเฮียนนั่นในค่ะเนาะโอเค
ครับผมก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเจอพี่หลวงนะครับ แล้วก็เจอพี่สุจาก HRDF เนาะพี่หลวงจากมูลนิธิประธานเครือข่ายมูลนิธิสถานะบุคคลนะครับ ก็ได้สอบถามไปยังพี่หลวงนะครับว่า แนวทางในการปฏิบัติว่าเราจะทำไงกับเด็กกลุ่ม G ซึ่งเด็กกลุ่ม G บางคนก็เป็นเด็กที่เกิดในประเทศไทยด้วยนะครับ สามารถยื่นขอสัญชาติไทยได้ อย่างเคสที่เราพามาเนาะอย่างวันนี้เคสที่เพจเราพามาก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเด็กกลุ่ม G เนาะก็น้องก็เป็นคนที่เกิดในประเทศไทยนะครับผมแต่ไม่ได้รับการแจ้งเกิดเนาะหลังจากนั้นก็ไม่ได้รับการสำรวจนะครับ อยู่โรงเรียนแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่เนาะว่ามีแนว ตอนนี้รัฐนะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรกับเด็กกลุ่มนี้บ้างนะครับ พี่ตีแป้มึงอ่ะ
มองได้ก็หัว
อ๋อรู้เรื่องเนาะโอเคโอเคโอเค
มองได้
ครับ
เนาะ
แล้วก็ เด็กกลุ่ม G เนี่ยแนวทางการปฏิบัติของเด็กกลุ่ม G เนี่ยก็คือ กระทรวงศึกษา ให้โรงเรียนนะครับทำการสำรวจว่าเด็กเนี่ยมีใครที่ยังไม่มีสถานะบ้างนะครับ ไม่มีเลขไม่มีอะไรเลยนะตอนเข้ามาสมัครเรียนนะครับ คุณครูก็จะออกเลข G ให้นะครับ G เนาะ ก็จะเป็นเด็ก G นะครับ หลังจากนั้นโรงเรียนจะส่งชื่อไปที่อำเภอนะครับผมอำเภอจะส่งไปที่จังหวัดเนาะจังหวัดส่งไปกระทรวงนะครับ ตรวจสอบว่าคนที่ชื่อเนี้ยเด็กนักเรียนที่ชื่อคนนี้คนนี้คนนี้นะครับ เคยได้รับการสำรวจหรือไม่มีเลขหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นเขาจะแล้วก็คนนี้มีไหมคนนี้ไม่มีนะครับจากนั้นจะแยกเป็น2กลุ่มนะครับ แล้วก็ส่งกลับมายังจังหวัดนะครับ จังหวัดส่งไปอำเภออำเภอก็กระจายส่งไปให้โรงเรียนนะครับ เพื่อที่หลังจากนั้นสำหรับเด็กที่ไม่มีอะไรเลยนะครับอำเภอจะออกเลขให้ แล้วก็หลังจากนั้นจะให้บัตรให้ได้เป็นเลข0กลุ่ม00นะครับ ก็คือ0ทั่วไปเนาะ แล้วก็ผมก็สอบถามว่าตอนนี้เขาดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้รายชื่อของเด็กกลุ่ม G นะครับ อยู่ที่อำเภอนะครับ ก็คือได้รับส่งกลับมาแล้วเนาะดำเนินการเกือบ เทอมกว่าๆแล้วนะครับ พี่หลวงก็ได้ ตามในเรื่องนี้อยู่นะครับ ผมคิดว่าคาดว่านะครับภายหนึ่งในวันที่1กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเปิดเทอมใหม่ของเด็กเนาะ คิดว่าจะมีความคืบหน้าสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ใครที่รู้จักคนกลุ่ม G หรือมีญาติพี่น้อง มีเพื่อน มีฝูง มีน้อง มีพี่นะครับ กลุ่ม G เนาะก็ให้เขาบอกเขาว่าตามนี้นะครับ ผมว่าตอนเนี้ยกำลังดำเนินการให้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เชิญแปล
อ๋อค่ะ ก็ เหมือนที่ สุชาติลาดมาเป็นก้อนไทยนั่นในค่ะเนาะ ก็ลูกอ่อนกลุ่มจี้ในค่ะเนาะก็ เมื่อเหลียวไล่จือในค่ะเนาะยัง มาถึงที่อำเภอ นั่นๆในค่ะเนาะที่ลูกอ่อนอยู่เศร้านั่นอ๋อค่ะนะก็ เมื่อเดียวก็คาดว่าได้ไลเฮ็ดไว้ๆในค่ะเนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ไล่จริงอยู่ที่ อำเภอ
อำเภอ
โอเค
เมื่อเหลียวไล่เจออยู่ที่อำเภอไหนในค่ะเนาะ
จริงๆมีหลายหลายเรื่องเนาะที่เราอยากจะคุยในวันนี้นะแต่เนื่องจากเวลาเราไม่มากเนาะก็การที่จะทำให้เด็กนั้นมีสถานะมีเลขประจำตัว13บัตร13หลัก มันก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับในการเข้าสู่การยื่นขอสัญชาตินะคนที่จะขอสัญชาติได้ต้องมีเลข13หลักก่อนนะครับผม ก็ นั่นแหละฮะมันก็เป็นจุดแรกนะครับที่จะเข้าถึงสัญชาติไทยเนาะครับ แล้วก็กรณีที่2นะครับตามแคปชั่นที่ผมได้ระบุไว้วันนี้จะเป็นการมาไลฟ์สดอัปเดตสั้นๆนะครับเรายังคุยกันในทีมงานอยู่ว่า สวัสดีน้องแสงพองนะครับสวัสดีครับว่าเราจะไลฟ์สดกันในทุกๆวันไหนนะครับที่เราว่างกันเนาะถ้าเราว่างเราก็จะมานั่งพูดคุยใครมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ
โอเค โอเค
แล้วก็กรณี แรงงานนะครับผมที่อายุ55ปีอันนี้แรงงานสามสัญชาติเนาะก็จะเป็น อะไรเนาะแรงงานต่างเราเหรอ
อ๋อ คนที่ยามถือพาสปอร์ตนั่นในค่ะเนาะโอเค
ครับอายุ55ปีแล้วไม่สามารถยื่นขอต่อใบอนุญาตทำงานได้แล้วนะครับตอนนี้ให้สามารถให้นายจ้าง พาไปยื่นเรื่องที่ จัดหางานนะครับผมเพื่อที่ว่าเขาจะได้พิจารณาเป็นรายบุคคลนะครับ ว่าคนนี้ยังสามารถทำงานนี้ได้อยู่ไหมสังขารยังไหวอยู่ไหมนะครับ ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ ตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการอนุมัติไปหลายรายแล้วนะครับสำหรับคนที่อายุ 55 เนาะให้สามารถทำงานต่อได้นะครับ ให้สามารถทำงานอยู่ในประเทศไทยได้ เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการเรียกร้องนะครับเรื่อง อายุ 55 แล้วไม่รู้จะกลับไปอยู่ไหน ไม่รู้ไปกลับไปอยู่กับใครเนาะ
โอเคก็สำหรับ ก้นตียามีวัดพาสปอร์ตนั่นในขนอติ้งอาสากเฮาเนี่ยครบ55ในขนอ เมื่อก่อนเขาว่าตอมแล้วให้ไหนขนอต่อวัดต่อไว้อีหยังก็แล้วนะแต่เมื่อเลี้ยวในขนอเมื่อเลี้ยวใน เฮาต่อไรค่ะแต่ มันต้องมีนาการที่มัน เหมาะสมหรือว่าที่มัน คือก้นที่อาสาก55ในเฮ็ดไรในขนมมันจึง ก้นสวนเจ้าไหนในขนมเมวานเจ้าไหนในค่ะงานการนาการที่มันเฮอกะหือในขนมเขาก็ได้ปันเป็นไล่ๆเป็นก้อๆกว่าให้ไหนค่ะเมื่อเดียวที่ในเกียงใหม่ในขนมที่จัดหางานเกียงใหม่ก็ไล่ปันกว่าน้ำเมาในขนมเอาค่ะ
อ๋อครับครับ แล้วก็แนวทางในการดำเนินการช่วยเหลือก็อาจจะมีแค่2เรื่องนี้นะครับแชร์ไปนะครับแชร์ไป <laughs> แชร์ไปนะครับแชร์ไปนะใครเข้ามาแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ
อืม
เพื่อนจะได้รู้ได้เห็นว่าต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้างโดยเฉพาะเด็กๆกลุ่ม G นะครับน้องกลุ่ม G มีจำนวนเยอะมากเนาะในทั้งพื้นที่เชียงใหม่แล้วก็พื้นที่อื่นนะครับ ก็มีจำนวนมากเนาะก็เป็นที่น่าเป็นห่วงนะครับว่าปัจจุบันนี้จะมีสิทธิ์มีอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม
56ครับ สวัสดีครับ
<laughs>
ตาพันครับตาพันอายุ5ถ้าสมมติว่า56แล้ว56น่าจะต่อไม่ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ น่าจะหมดสิทธิ์นะครับผม แต่ถ้า55ปีนี้เนี่ยแล้วก็กำลังจะอยู่ยื่นขอเนี่ยครับพี่สุบอกว่า ให้ไปให้นายจ้างนะครับ พาไปที่ จัดหางานนะครับผมแล้วก็ หัวหน้าจัดหางานของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จะพิจารณาเป็นรายบุคคลนะครับ ก็จะ เราจะได้รู้ว่าได้หรือไม่ได้เนาะก็แล้วแต่ว่าดุลพินิจว่าเขาจะดูว่าคนคนนี้ยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่าอย่างเนี้ยฮะอันนี้55ปีเงี้ยสมมติว่าคนนี้55ปีจะทำงานก่อสร้างอย่างเงี้ยจะแบกหามเงี้ยแต่ ขาอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเนาะ
อ่า
ไม่มีแรงในการเพราะว่า
หยอดย้อมในขนม
มันทำอย่างอื่นมากไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะพิจารณาดูว่าไอ้นี่มันจะทำก่อสร้างได้อยู่หรือเปล่าก็เขาอาจจะบอกว่าไม่ได้เนื่องจากไอ้นี่มันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับไม่มีแรงแล้วควรจะอยู่บ้านนะฮะ
อ่า อืม <laughs> เอาค่ะ
แต่ถ้าของคนอื่นอาจจะบอกว่ายังดูแข็งแรงอยู่เนาะอาจจะยังทำงานได้อยู่นะครับ
นั่นค่ะ
ก็เป็นกรณีกรณีไปนะครับผม
เอาค่ะ
อืม
นะครับมันนะฮะ
อืม นั่นแหละฮะ ถ้าสมมติว่าเห็นว่าเนี่ยแก่แล้วทำงานไม่ได้ละก็ให้เลิกนะครับ อย่างกรณีมีแม่บ้านเนาะแม่บ้านที่เขาแบบไปขอเจรจาว่าอันเนี้ยเราจะทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะครับ แล้วเราจะให้เราต่อใบอนุญาตทำงานได้ไหมเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้เขาก็พิจารณาเชียงใหม่มีการพิจารณาให้หลายรายแล้วครับสำหรับใครที่อายุเกิน55 ปี แล้วก็ต้องการที่จะทำงานต่อก็มีการ พิจารณาให้ สามารถ ต่อใบอนุญาตทำงานได้นะครับวีซ่าก็ทำได้ต่อได้เนาะ ก็เป็นปกตินะครับ ก็ลองดูฮะใครติดขัดอะไรยังไงก็สามารถมาปรึกษาเราได้นะครับ ครับ
ถ้ากลับไปทำ MOU ไม่ได้ทำไงคะ นี
ถ้ากลับไป่ทำ MOU ไม่ได้ทำไงครับ
ช่างพัน
ต้องถามว่าทำ MOU ยังไงนะครับพี่ก็วันนี้ก็มีใช่มีบริษัทนายหน้ามาเข้ามาร่วม พูดคุยกับเราด้วยนะครับ วันนี้เรื่อง MOU นำเข้า 100% ก็คือ ให้เขาจะติดต่อทางเอเย่นทั้งฝั่งไทยฝั่งพม่าเนาะก็ให้ฝั่งพม่าไปหามา
ของ อ่า
อันนี้ก็คือนำเข้า 100% นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ฝั่งนี้เนี่ย แล้วกลับไปทำ MOU ไม่ได้ทำไง ตอบพี่พันยังไงดีเนาะ ก็อาจจะต้อง นั่นแหละ ถ้ากลับไปทำ MOU ไม่ได้จะทำยังไง หมายถึงกรณี55เหรอครับ หรือว่ากรณีไหนครับพี่พัน กรณีไหนฮะ ใช่ครับพี่นายจอสวัสดีครับ
เหมือน เหมือนเรื่อง อาสา55วัดตังปุ่นก็มีไหนกะน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ ถ้าหมายถึงว่า
เรื่องบ้านของตินกับอิงทองสุสยาฝั่งปุ่นก็มีอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนพี่ตีเหมือนถ้าพี่ตีพูดเนาะ
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย อ๋อ
ก็เหมือนประมาณว่าทำบัตรฝั่งนี้ก็ไม่ได้ทำบัตรฝั่งนู้นก็ไม่ได้ กลับไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้อยู่แบบเป็นคนเถื่อนไปก่อนแอบแอบอยู่นะครับ ก็ยังไม่มี ช่องทางให้เราทำนะครับ
กฎหมาย
ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะก็ วันนี้นะครับทางเครือข่ายสาธารณบุคคลก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการจัดเวทีสาธารณะเนาะใครที่สามารถมาร่วมได้ก็อาจจะมีเร็วๆนี้นะครับ รอ กดไลค์กดแชร์เพจไว้นะครับผมกดติดตามกด see first กดเห็นก่อนเนาะแล้วรอเวลาเรามีเวทีสาธารณะหรืออะไรนะครับ เราก็จะแจ้งลงทางเพจเนาะเพื่อที่เราจะได้มาสะท้อนปัญหานะครับ หลายๆคนเนาะมาบอกเล่าว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องการ อะไรบ้าง แล้วตอนนี้กำลังแบบประสบปัญหาอะไรอยู่นะครับผมก็
กลุ่ม CI แม่นเนาะ
กลุ่ม CI ครับ
แม่นแม่นแม่นอะผังปุ่นที่เฮ็ด MOU โอ้ย MOU อะไรเพราะว่ามีแรงมันของตีนก็ยิงทองจูสยา
บัตรพม่าไม่มีตอนนี้พี่หลวงบอกผมนะพี่เช้านี้บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำเวทีสาธารณะว่า
อืม
จะเอายังไงดีกับกลุ่มนี้ในเมื่อมีข้อเท็จจริงแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องชวนกันมาเนาะหลายๆคนเป็นคนเถื่อน
อืม
อาจจะไม่ต้องเป็นคนเถื่อนนะครับ ก็อาจจะมีช่องทางกฎหมายมีทางออกให้แหละพี่ ก็อาจจะไปเข้า 38 วรรค 2 หรืออะไรเงี้ย แล้วก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาคุยกันอีกทีหนึ่งเราก็น่าจะต้องรอฟังแล้วก็เข้าไปร่วม เป็นคนผลักดันคนขับเคลื่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
อือฮึ
เพราะว่ากูเมียวๆนะคะเนาะมันต้อง มีตัวทบก่อนนะคะเนาะแล้วก็ เฮาออกมา ตุกย้อนนะคะเนาะกูเมียวมัน เป็นรองมันเป็นรองที่ มันเป็นส่วนไรส่วนเป็นอ่ะเฮาอยู่เมืองในมา
อืม
นานเอาเนี่ยเฮา พวกเฮาอาสากครัวบ่เฮาเมืองก็ไล่เพิ่นก็เมียวให้ไหนเนาะเฮาก็ต้องออกมาตุกย้อน ออกมาเรียกร้องนะคะเนาะ ที่เฮามีนั่นนะคะเนาะแต่ว่าตุกย้อนก็เหลียวในมันไรค่ะนะอ๋อค่ะก็มันได้มีตื้อตั้งใน การจัดเวทีฮะเปิ้น ตั้ง มูลที่หรือว่าตั้งกลุ่มนั่นกลุ่มไหนเปิ้นได้ สำรวจในค่ะเนาะเก็บรายชื่อจังไหนเนี่ยเขามันได้มีข่าวขึ้นมาแล้วก็เฮาก็ได้ คนที่เป็นตัวทบนั่น พยายามเข้าร่วม ในค่ะเนาะใน วงปางกลุ่มนั่นในค่ะเนาะอ๋อค่ะ
เราจะมีประกาศผ่านเพจของเรานะครับเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับทางเพจของเราก็ได้พาเคสเนาะ3เคส2เคสนะครับที่เป็นเคสจากการสอบถามจากในเพจเนี่ยนะครับผมเคสแรกก็เป็นการแจ้งเกิดลูกเนาะตอนเกิดไม่ได้แจ้งนะครับ ตอนแจ้งก็ไม่ได้เกิดนะผ่านระยะเวลาประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับอันนี้ก็ยังเดี๋ยวจะพาไปดำเนินการที่อำเภอฝางนะครับก็เดี๋ยวจะทางเพจจะช่วยประสานงานให้เนาะแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็เป็นเคสของน้องกลุ่ม G นะครับผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะที่เราจะมาพูดคุยกันแล้วก็บอกกล่าวกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปนัดวันกันอีกทีว่าเราจะว่างช่วงไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดนั่งคุยกันนะฮะว่า
อ๋อค่ะ
เราจะทำอะไรยังไงแล้วก็มีคำถามอะไรสอบถามก็เดี๋ยวมาสอบถามกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมเราแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ
อ๋อค่ะ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับเพื่อให้ท่านจะได้เห็น ข่าวต่างๆเวลาเรามีอะไรเราก็จะมาบอกผ่านเพจเนาะสำหรับวันนี้ก็
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะก็ยินชมกูก็ในขณะอ๋อ
กราบสวัสดีครับ นี่จอมนำใหญ่ๆสูงๆไม่สูงค่ะ
อ๋อค่ะ พี่พันธุ์พูดแตกนะฮะ
พี่พันธุ์พูดเอ้ยไม่ใช่พันธุ์พูดแตก
อ๋อโอเคโอเคอ๋อค่ะ
ขอบคุณพี่พันธุ์นะครับขอบคุณพี่พันธุ์แทนและสิงห์นะสำหรับคำถามที่ถามเข้ามานะครับผมเป็นประธาน
คำถาม
อาสาสมัคร
อ๋อค่ะ
ของอำเภอแม่แตงนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ